ฉันชื่อลัดดาค่ะ อายุของฉัน ได้30 ปีแล้ว ฉันก็เป็นสาวใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ฉันยังไม่อยากที่จะแต่งงาน เพราะฉันเห็นพ่อกับแม่ของฉัน ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ จนฉันไม่อยากจะมีความรัก วันนี้ ฉันเลิกงานกลับมาแล้ว พ่อกับแม่บอกกับฉันว่า น้องชายต่างมารดาของฉัน เขาจะมาเที่ยวที่บ้านของเรา ฉันเองก็ไม่รู้จัก น้องชายที่ว่านี้หรอก แต่ พ่อแม่ของฉันบอกว่า วันนี้ท่านไม่ได้อยู่ ท่านจะออกไปทำธุระ ให้ฉันดูแลน้องชายด้วย ฉันรับปากท่าน ก่อนที่จะกลับถึงบ้าน ฉันก็เลยแวะซื้อของ เพื่อจะมาทำกับข้าวให้กับน้องชาย ของฉันได้ทานกัน แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า น้องชายของฉันนั้น เขาชอบทานอะไร ฉันก็ซื้อติดไม้ติดมือไปอย่างนั้นแหละ เผื่อว่าเขาจะชอบ ฉันไม่อยากจะขายหน้าพ่อแม่ของฉัน เมื่อฉันเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้ว สักพักหนึ่ง เสียงรถก็วิ่งเข้ามาจอด พ่อกับแม่ของฉันออกไปทำธุระแล้ว คงจะเป็นน้องชายฉันนั่นละมั้ง ฉันเดินออกมาต้อนรับเขา เขาถือกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็เดินมาหาฉันทันที พ่อกับแม่ของฉัน คงจะบอกน้องชายของฉันไปแล้วล่ะ ว่า ฉันจะเป็นคนต้อนรับเขา สวัสดีครับ พี่ลัดดาหรือเปล่าครับ ใช่จ้า แล้วนี่เธอคือบาสใช่ไหม ใช่ครับ ลุงกับป้า คงโทรบอกพี่ลัดดาไปแล้วใช่ไหม ว่าผมจะมาพักที่นี่ ใช่จ้าพ่อกับแม่บอกพี่ไปแล้วป่ะเข้าบ้านกันเถอะ เอากระเป๋ามาซะใบใหญ่เลย จะมาอยู่สักกี่วันละเนี่ย ลัดดาถามน้องชายของเขาออกไป ผมคิดว่า จะมาพักเป็นเดือนเลยครับพี่ จะรบกวนพวกพี่ไปหรือเปล่านะ ไม่หรอกจ้า บ้านพี่ก็อยู่กันแค่นี้เอง ไม่รบกวนอะไรเลย พี่ยิ่งไม่มีเพื่อนอยู่ อ้าวเหรอครับ งั้นก็พอดีเลย ผมก็อยากมาหางานทำนะ เหรอ ที่บริษัทของพี่น่ะเขารับคนงานหรือเปล่า อ๋อ พี่ยังไม่ได้เช็คดูเลยจ้า เดี๋ยวขอให้พี่เช็คดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะบอกเธออีกที โอเคครับพี่ บาส ก็คงจะอ่อนกว่าลัดดาไม่กี่ปีหรอก เขาเรียนจบแล้ว เขาอยากมาหางานทำ ลัดดาเองก็รู้ บาส เอากระเป๋าไปเก็บในห้องเธอเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้ทาน มาเหนื่อยๆ อาบน้ำอาบท่าก่อนนะ ค่อยออกมาทานข้าว ครับพี่ลัดดา เดี๋ยวผมอาบน้ำเสร็จ ผมออกมาช่วยนะครับ ไม่เป็นไรหรอก พี่ทำคนเดียวได้ แล้วลุงกับป้าจะกลับเมื่อไหร่ล่ะครับเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ บางทีพ่อกับแม่น่ะ ไปจนเที่ยงคืนนั่นแหละ กว่าธุระของท่านจะเสร็จ ธุระอะไรของท่านเหรอครับพี่ลัดดา ถึงได้ไปกลางคืน ธุระของท่านก็คือ ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆไงล่ะ พ่อกับแม่ของพี่น่ะไฮโซจะตาย อ้าวเหรอครับพี่ ผมก็นึกว่าท่านไปทำงานซะอีก ทำงานอะไรกันล่ะ อายุก็ปูนนี้แล้ว พี่ก็อยากให้ท่านไปมีความสุข ไม่อยากจะให้ท่านซีเรียส อะไรที่ท่านชอบก็ปล่อยท่านทำไป เดี๋ยวพอแก่ไปกว่านี้ ก็จะไปไหนไม่ได้ บาสหัวเราะ แล้วก็บอกกับลัดดาว่า พี่นี่ ใจดีจริงๆเลยนะครับ งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะ จะได้ออกมาช่วยพี่ จ้ะ ไปเถอะ จากนั้นลัดดาก็เดินเข้าครัวไป เธอหยิบทำกับข้าวหยิบโน่นหยิบนี่ เธอเองชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว เพราะพ่อแม่ของเธอนั้น ไม่ค่อยจะได้ใส่ใจเธอหรอก และอีกอย่าง เธอก็อายุตั้ง30แล้ว ทำอะไรเป็นทุกอย่าง เพื่อนๆของลัดดานั้น ต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว บางคนก็มีลูก ก็เหลือแต่ลัดดานี่แหละ เพื่อนๆบอกว่า ลัดดาเป็นคนเลือกมาก แต่ไม่จริงหรอก บางครั้ง เธอเองก็อยาก มีเพื่อนมาไว้แก้เหงาอยู่เหมือนกัน แต่เนื้อคู่ของลัดดาก็ยังคงไม่เกิดมั้ง เธอนึกในใจ ทำกับข้าวไปก็สนุกกันไป อยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน เมื่อน้องชาย ลูกชายของน้าของเธอมาพักที่นี่ เธอเองก็จะได้มีเพื่อนทานข้าวไงล่ะ เพราะพ่อแม่ของเธอนั้น ไม่ค่อยจะได้ทานข้าวพร้อมลัดดาสักเท่าไหร่หรอก และอีกอย่าง ลัดดาเองก็ไม่ชอบนั่งทานข้าวกับพ่อแม่ เพราะพ่อกับแม่บางครั้งก็พูดจาไม่ลงรอยกัน แต่ ก็ออกไปทำธุระด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยๆ ลัดดาเองก็งงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ช่างเถอะความสุขของท่าน ท่านอยากทำอะไรก็ทำไป ส่วนเธอเอง ถึงจะอยู่คนเดียวแบบนี้ แต่พ่อแม่ของลัดดานั้น ก็ ให้ลัดดาเป็นอิสระ ไม่กักขังหน่วงเหนี่ยว อยากจะทำงานก็ไป อยากหยุดก็หยุด ลัดดาเองก็พอใจในสิ่งนี้ สักพักหนึ่ง บาสก็เดินออกมาหาลัดดา เขาเดินตรงไปที่ครัว พี่ลัดดาครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ อ้าวบาสอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วครับพี่ ถ้างั้น พี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ มาช่วยยกก็แล้วกันนะ ได้ครับพี่ จากนั้นทั้งสองคน ก็พากันยกกับข้าวไปตั้งที่โต๊ะ แล้วก็ไปนั่งทานด้วยกัน พี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำถูกปากบาสหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรครับพี่ผมคนกินง่าย แค่พี่ทำให้ผมทาน ผมก็พอใจแล้วล่ะ ผมสิไม่ได้ช่วยอะไรพี่เลย แหม ก็เธอเป็นแขกนี่ แขกอะไรกันครับ คนเรา อยู่บ้านท่านจะนิ่งดูดายได้ยังไงกัน แค่ลุงกับป้า และพี่ลัดดาให้ที่พักผม ก็เป็นพระคุณแล้วล่ะครับ เอาละเอาละ ทานข้าวเถอะพี่หิวแล้ว ครับผม ทานเยอะๆนะ กับข้าวมีเยอะอยู่ ผลไม้ก็มีนะ จากนั้นทั้งสองก็นั่งทานข้าวด้วยกัน บาสถามลัดดาว่า ลัดดาไม่ได้ทานข้าวกับพ่อแม่ทุกวันเหรอ ลัดดาบอกกับบาสว่า ไม่ได้ทานเลย เพราะเธอ กลับบ้าน ก็เย็นแล้วพ่อแม่เขาทานไปก่อนหน้านั้น และลัดดาเอง ก็ชอบทำกับข้าวกินเอง ไม่ให้แม่ทำเผื่อ บาสก็เลยบอกกับลัดดาว่า พี่นี่อิสระดีจริงๆนะครับ ผมชอบแบบพี่จริงๆ ผมอยู่ที่บ้านน่ะ ไม่เป็นอิสระเลย พ่อกับแม่ก็คอยจ้อง ไม่ว่าผมจะไปไหน ก็แต่ผมออกไปเที่ยว อ้าวแล้วบาสออกไปเที่ยวหรือเปล่าล่ะ ผมก็ไปบ้างแหละครับพี่ไปหาพวกเพื่อนๆ แต่ผมก็ไม่ได้ทะเลถลายนะ ผมรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร เหรอ แล้วนี่ เรียนจบแล้วใช่ไหม ใช่ครับ ว่าแต่ พรุ่งนี้พี่ถามงานให้ผมหน่อยนะ ถ้าผมได้งาน ผมก็จะไม่กลับ ถ้าผมยังไม่ได้งาน ผมก็จะกลับบ้านไปก่อน ได้จ้า แล้วเธอถนัดทำอะไรล่ะ ผมทำได้ทุกอย่างแหละ ผมไม่เกี่ยงงานหรอก โอเคจ้า ถ้างั้นก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่จะถามหัวหน้าให้ ขอบคุณครับพี่รัตดา พี่รัตดาครับ ผมสงสัยว่า พี่น่ะอายุตั้ง30แล้ว แต่ผมไม่ได้ว่าพี่แก่นะครับ พี่ยังสาวยังสวย รัตดายิ้ม แล้วจะถามอะไรพี่ล่ะ พี่มีแฟนหรือยังล่ะครับ อ๋อ ยังหรอกจ้า พี่น่ะยังไม่มีแฟนหรอก จริงเหรอครับ คนหน้าตาสวยๆอย่างพี่ อยู่เป็นโสดได้ยังไงกัน แหม บาสก็ยอพี่เกินไป พี่น่ะอยู่แบบนี้พี่ว่าสบายใจกว่า แล้วพี่ไม่เหงาเหรอครับ ขนาดบาสอายุเท่านี้ บาสยังอยากจะมีแฟนเลย อ้าว แล้วบาสยังไม่มีแฟนเหรอ ยังหรอกครับ บาสกำลังหาอยู่ บาสพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้กับรัตดา รัตดายิ้มเขินๆ เมื่อบาสจ้องสบตาเธอ บาสอายุน้อยกว่าเธอประมาณ 2-3 ปี แต่ที่สำคัญนั้น เธอกับบาสเป็นญาติกัน พี่รัตดาครับ ถ้าผมได้งาน ผมไปทำงานกับพี่ เราสองคนน่ะ อย่าบอกคนอื่นว่าเป็นญาติกันนะครับ ทำไมล่ะบาส เธอไม่อยากเป็นญาติกับพี่เหรอ เปล่านะครับพี่รัตดา ผมก็แค่หมายถึงว่า ให้คนอื่นมองว่า เราเป็นแฟนกันดีกว่า รัตดาตกใจ ทำไมบาสถึงพูดแบบนี้ล่ะ เราเป็นญาติกันนะ พี่รัตดาครับ อย่าเข้าใจผมผิดนะ ที่ผมพูดแบบนั้นก็เพราะว่า ถ้าคนอื่นมองเราสองคนว่าเป็นเพื่อนกัน พี่รัตดาก็จะปลอดภัยนะครับ คนอื่นก็ไม่กล้ามาตอแย ถ้าพี่รัตดาไม่ชอบ พี่รัตดาว่าดีไหม เอ๊ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ให้เธอเป็นบริการให้กับพี่ พี่ก็เบื่อพวกหนุ่มๆอยู่เหมือนกันแหละ ชอบมาแซวพี่ มาจีบมาตื้อ พี่ชอบอยู่แบบนี้ดีกว่า มันสบายใจดี นั่นแหละ ผมถึงยกเหตุผลนี้มาอ้างไงล่ะ โอเค ได้เลย แล้วพรุ่งนี้พี่จะถามงานให้นะ ครับ ขอบคุณพี่ระดามากๆที่ช่วยผม แต่พี่คิดว่า คนไม่เลือกงานอย่างเธอนะ รูปร่างหุ่นแบบนี้ พี่คิดว่า ได้งานแน่ชัวร์ เหรอ ผมก็อยากได้งานนะ ผมไม่อยากกลับไปอยู่บ้านหรอก พ่อแม่ของผมน่ะ บังคับผม แต่ถ้าผมอยู่ที่นี่ ไม่มีคนบังคับผม ผมก็สบายใจ เหรอ งั้น ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว เราแยกย้ายกันไปนอนเถอะ จะ4 ทุ่มแล้วเนี่ย ลุงป้ายังไม่กลับเหรอครับพี่รัตดา ยังหรอกมั้ง ถ้ากลับก็เห็นแล้วสิ คงจะเป็นเที่ยงคืนนู่นแหละ ผมยังไม่ง่วงเลยครับพี่รัตดา พี่นั่งคุยเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม รอจนลุงกับป้ามาก่อน ค่อยเข้านอนกัน นะครับพี่รัตดา บาสพูดเสียงออดอ้อนจนทำให้รัตดานั้นใจอ่อน จริงๆแล้ว เธอไม่เคยเจอน้ำเสียงผู้ชายออดอ้อนเธอแบบนี้เลย ถึงบาสจะเป็นญาติของเธอก็ตาม แต่เธอกับเขา ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมาก่อน ญาติกัน ก็มีสิทธิ์คบกันได้ รัตดานึกในใจ ส่วนบาสนั้น เขามีความรู้สึกว่า พอเขาเห็นรัตดาแล้ว เขาก็รู้สึกพอใจรัตดาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ติดตรงที่ว่า พวกเขาเป็นญาติกันนั่นแหละ เรื่องอายุนั้น มันไม่สำคัญอยู่แล้วบาสนึกในใจ พี่รัตดาครับ ผมขอแลกไลน์พี่รัตดาหน่อยสิ เผื่อมีอะไร ผมจะได้ไลน์ไปถาม ได้สิจ๊ะ รัตดายื่นโทรศัพท์ให้กับบาส บาสก็เลยแอดไลน์ ทั้งสองก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน บาสนั่งอยู่ที่ตรงนั้น แต่เขาก็ส่งสติกเกอร์ เป็นรูปหัวใจให้กับรัตดา รัตดาเองก็รู้สึกเขินมาก ที่จู่ๆก็มีชายหนุ่ม ส่งรูปหัวใจให้กับเธอ เธอก็เลยส่งตอบ พวกเขาทั้งสองเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนลืมไปว่า นี่ก็จะเที่ยงคืนแล้ว แต่พ่อแม่ของรัตดาก็ยังไม่กลับมาอีก เอ๊ะ พี่ครับ ลุงกับป้า นี่จะเที่ยงคืนแล้วนะ ยังไม่กลับมาอีก นั่นน่ะสิ เดี๋ยวพี่โทรถามก่อนนะ พี่ก็ง่วงแล้วล่ะ ได้ครับพี่ จากนั้นรัตดาก็โทรถามพ่อกับแม่ของเธอ พ่อกับแม่บอกว่า คืนนี้ท่านจะกลับประมาณตี 3ให้รัตดากับบาสไปนอนก่อนได้เลย ไม่ต้องรอพวกท่าน ลัดดาก็เลยบอกกับบาสว่า ลัดดาจะเข้านอนแล้ว แต่บาส ก็ยังอยากจะให้ลัดดา นั่งอยู่กับเขาต่อ พี่ลัดดาครับ ผมว่า พี่อย่าเพิ่งเข้านอนได้ไหม ผมอยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อนผมนะ อ้าวพรุ่งนี้พี่จะไปทำงานนะเดี๋ยวก็ตื่นสายหรอก อยากได้หรือเปล่าละงานน่ะ ลัดดาถามน้องชายออกไป ด้วยรอยยิ้ม ผมก็อยากได้งานนะครับ แต่ผมก็อยากให้พี่อยู่เป็นเพื่อน ไม่ได้หรอกจ้า เธอก็เข้านอนได้แล้วไปไป โตเป็นหนุ่มแล้ว ยังจะมาออดอ้อนพี่อีก โอเคครับ คนสวยของผม บาสลืมตัวไปกล่าวคำนั้นออกไป นัดดาเองก็เขินอยู่เหมือนกัน แต่เธอก็แกล้งไม่ได้ยิน จากนั้นพวกเขาทั้งสองก็พากันแยกย้ายเข้าห้องนอนไป พอเข้าไปถึงในห้องแล้ว บาสก็ส่งสติกเกอร์ให้กับลัดดาอีก เป็นสติกเกอร์รูปคนนอน แล้วก็เขียนด้วยว่า ฝันดีนะครับ ลัดดาเองก็ตอบไลน์เขาไป จ้า ส่วนบาส ก็ตอบกลับมาอีกว่า ฝันถึงผมบ้างนะครับพี่สาวคนสวย ลัดดาแอบยิ้มอยู่ในใจคนเดียว เธอก็เลยตอบเข้าไปว่า ตกลงจ้า จากนั้นลัดดา ก็เลยนอนและก็ปิดโทรศัพท์เอาไว้ เพราะเธอคิดว่า ถ้าจะตอบไลน์กลับไปกลับมาอย่างนี้ คงจะไม่ได้นอนหรอก ลัดดานอนอมยิ้มอยู่คนเดียว เธอไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไง กับน้องชายคนนี้ เธอมีความรู้สึกว่า เหมือนเธอชอบเขา บาสเองก็เช่นกัน เขาหลงรักลัดดาพี่สาวของเขาไปแล้ว จากนั้นทั้งสองก็เผลอนอนหลับไป รุ่งเช้าลัดดาตื่นไปทำงานส่วนบาสก็ยังคงนอนหลับอยู่ โดยไม่ได้เห็นลัดดาไปทำงานเลย ลัดดาไปถามงานให้กับบาส จนได้งานเป็นที่เรียบร้อย เช้าของวันใหม่ ลัดดากับบาสนั่งรถออกไปด้วยกัน บาสเป็นคนขับรถให้กับลัดดา ทั้งสองก็ทำตัวตามที่ตกลงกันเอาไว้ แกล้งทำเป็นแฟนกัน แต่จริงๆแล้วมันก็ทำได้ไม่ยากหรอกเพราะทั้งสองนั้น ต่างก็มีใจให้กันและกันอยู่แล้ว เพื่อนที่ทำงานต่างก็แซวว่าลัดดา มีแฟนหนุ่มรุ่นน้องหล่อซะด้วย เป็นคนงานใหม่ ลัดดา ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย หลังจากเลิกงานพวกเขาทั้งสองก็นั่งรถกลับมาบ้านพร้อมกัน พ่อกับแม่ของลัดดาออกไปทำธุระเหมือนเคย บาสอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เขาออกมาหาลัดดาข้างนอก ที่นั่งรอเขาอยู่ ลัดดาอาบน้ำเสร็จแล้ว เสร็จก่อนบาสอีก พี่ลัดดาครับ พี่ลัดดาอาบน้ำแล้วเหรอ ใช่จ้ะ ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างล่ะ บาส ก็ดีนะครับ ว่าแต่ พี่น่ะ มีเพื่อนถามหรือเปล่าล่ะ ที่เราทำตัวเป็นแฟนกัน ก็มีบ้างนะ แต่พี่ก็ขี้เกียจปฏิเสธ ช่างพวกเขาเถอะ แต่พี่ครับ ผมคิดว่า ผมน่ะ ไม่อยากจะแกล้งทำเป็นแฟนพี่เลย อ้าว ทำไมล่ะ ไหนบอกว่าอยากทำไง แต่ผมอยากจะเป็นแฟนพี่จริงๆครับ ลัดดาเขินจนหน้าแดง บาสพูดอะไรออกมาน่ะ เราเป็นญาติกันนะ พี่ครับ ญาติกันรักกันก็มีถมเถ เราไม่ใช่พี่น้องที่แท้จริงซะหน่อย เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พอพูดจบ บาสก็ล้มหัวลงนอนตรงตักของลัดดา อ้าวบาสทำไมทำแบบนี้ล่ะ ก็ผมชอบพี่นี่ครับ พอพูดจบ บาสก็เอามือโน้มคอของลัดดาก้มลงไปหาเขา ที่นอนบนตักเธออยู่ตรงนั้น ลัดดาเองก็เขินไปกับบาส เธอหักห้ามใจตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะเธอเองก็แอบรักบาสอยู่เหมือนกัน พี่ครับ ผมรู้นะ ว่าพี่ก็พอใจผมอยู่ อะไรกัน พี่บอกเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าพี่ชอบเธอน่ะ ผมมองตาพี่ผมก็รู้แล้วล่ะครับ พี่ เราสองคนน่ะ มาเล่นอะไรสนุกๆกันดีกว่านะ เล่นอะไรกันล่ะบาส พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย ถ้าพี่ไม่รู้ พี่ก็อยู่เฉยๆเถอะ หลับตาเอาไว้ ลัดดาหลับตาตามที่บาสบอก เขาหอมไปที่แก้มของลัดดา ลัดดาลืมตาขึ้น เธอยิ้มให้กับเขา พี่ครับ ผมชอบพี่นะ ลัดดาก็เลยบอกกับบาสไปว่า พี่ก็ชอบบาสจ้า ถ้างั้น เราจะไปรออะไรกันล่ะครับ อยู่ที่นี่ก็มีแค่เราสองคนเท่านั้น ผมจะทำให้พี่มีความสุข ลัดดาหลับตาพิมพ์อยู่ในอ้อมกอดของเขา ทั้งสอง ต่างก็มองตารู้ใจกันแล้ว มันจึงไม่ยากนัก ที่ทั้งสอง จะร่วมมือร่วมใจกัน ความสุข ความรัก มันเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าพวกเขา จะเป็นพี่น้องกันก็ตาม